ทำอะไรกันครับเนี่ยเขาฝึกทหารกันครับแจมด้วยนะเฮ้ย โอ้ขอโทษครับ
Oh shit.
ครับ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 ขอโทษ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 
Here we go again.
โอเคเดี๋ยวเราต้องไปตรงนู้นแน่นอนไปแล้วครับ วู้ เฮ้ยเปิดมีใครอยู่ไหมหวังว่าคงจะไม่มีผีเดินนันอยู่ที่นี่นะ
Oh shit.
อ่ะผมมีกล้องอ่ะเอาไปยืมก่อนไหมเอาไปยืมก่อนไหมเฮ้ย
Thank you.
ว่ายด้วยเหรอ โอ้ ย ปัญหามึงเยอะวะเยอะอ่ะ กูแค่เข้าไป roleplay เป็นทหารประเทศมึงไอ้สัตว์ เทียบได้ปืนแล้ว
Nice.
ทำไมทำไม มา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 ไอ้มึงห้าวจัด เชี่ยโคตรเถื่อนเลย มา เอ้ย ยิงหมาไม่ได้ใช่ไหมแต่ยิงคนได้ก็ยิงคนละกันนะไอ้เหมือนผมได้ระบายอารมณ์เลยครับ
So where are you going next?
Found the confession.
ต้องไปตรงนู้นเหรอไปได้เหรอสวัสดีครับโอ้ต้องปีนขึ้นข้างบนครับเนี่ย อึ๊บเอ้ย ยะทางนี้ใช่เหรอวะ อ๋อนี่ไง
Hey, Strambo!
เอ้าโอ้ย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 ยา ออก มึง ลากกูลงมาทำไมเนี่ยไอเดียไอ้สัตว์โอ้ยต้องปีนใหม่อีกแล้วหันเข้าหากันใช่ไหม
Foundation's at least a thousand.
เชี่ยได้ยังไงวะ
Nice.
ฮึบ อี ว้าว what the fuck นี่ยุคสมัยไหนวะเนี่ยโอ้พระเจ้าเชี่ยยิ่งกว่าไอรอนแมน
Look, there's a handle.
ไหว้ไหว้พ่อไหว้
Stop it.
เฮ้ยผมอารมณ์ร้อนว่ะอารมณ์ไม่ดีหมวกก็หาย ไอ้สัตว์มึงด้วยดึงดึงไอ้เนี่ยเหรอ มึงมาจากไหน
You don't know the half of it.
อ๋อ ราดน้ำใส่หัวมันหน่อยใครมันคิดกลไกแบบนี้วะเนี่ยอันนี้เขาให้เราทำอะไรครับทำอะไร อุ้ย อ๋อเจ็บแทน อ๋อมันต้องหันให้หมดครับอย่าให้กูรู้นะว่าใครแม่งคิดค้นกลไกแบบเนี้ยไอ โอ้ finally ว่ะ เยี่ย
You suck!
ช่วยอะไรบ้างเนี่ยวู้ ไม่อยากคิดสภาพเลยว่าถ้าประตูบ้านผมเป็นอย่างนี้
It's a long way down, isn't it?
ใช่มันมันลงอีกยาวเลย แล้วเดี๋ยว
I'm always...
แล้วมึงตามกูมาด้วยเหรอ บางอย่างเกี่ยวกับไฟ อ่ะ
What does it say, Professor?
ไม่รู้อ่ะ มึงมามึงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้ อ้าวอ้าวชิบหายแล้วถ้าไฟลงไปนี่โอ้ยโจรย่างกระถ่ายใจไว้นะโจร
Get up here!
เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้
This is some kind of test.
อะเฮ้ยเป็นไรปะเนี่ยขาอ่ะอ่ะ Holy fuck โอ้ชิต โอ้ยเชียโคตรเสียวเลย ไม่เห็นไม่เห็นไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็น ไม่ไม่เห็นเอาเงินมาทำอะไรแบบนี้นี่น่าสนใจ อุ้ยโดดละ ระวังนะเว้ย เฮ้ยลอกลอก เฮ้ย เนี่ยแบบนี้ทำตามมา
Oh, thank God.
ถ้าเดินอะไรวะโอเค มาดูมืดไปหมดเลยฮะ
Keep hearing that.
ดูร้อนด้วย มีอะไรเหรอ กินไหม กินน่ะกินหน่อยนะไม่กินกินโชว์นะ เห็นไหมอร่อยต่อย เราจะไปตีเขาทำไม
Mind if I borrow this?
อ๋อ
That's not good.
โอ้ยเฮียร้อนร้อนร้อน
Take it to the other side.
โอเคโอเค
Gotta be a test.
ไอ้เหี้ยการทดสอบโอ้ยโอ้ยโอ้เอามาเร็ว เอามาดิ
Hey yo, what the fuck?
ไอ้เอ้ยแล้วเมื่อกี้รอแล้วไม่มาไอ้เด็ก วาง
No way.
โอ้โห
Oh shit, not
ร้อนร้อน เอาแก้ปริศนาได้ทำไมมันร้อนกว่าเดิมวะ โอ้
Right away.
จับได้ก็เฮียแล้วโอ้โหแม่งร้อนมาก จะบ้าเหรอ
Lady.
มึงจับได้ไงเนี่ย แต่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 ใจคอไม่ดีอีกแล้วเอาจริงอะ โอ้ โอ้สับ
I won't be
โอ้ยโทษโทษ หาทางไปต่อไม่เจอแล้วอะดึงรอบเหรอ
Get away from there.
ดูเร็วอ๋อนั่นไงโอ้ย เอ้ย ตืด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 
Gina!
ช่วยหน่อย โอเคครับรอดแล้วปะ Let's go โคตรจะร้อนเลยจีน่าเอาอันนี้ไปถือแล้วกันเดี๋ยวผมเอาอันเย็นละ จีน่าไปเอากุญแจอีกอันหนึ่งมาดิ
Need some kind of key to open.
Key or key. That's one.
โอ้ยจีน่า โอ้ยกุญแจกูก็ตั้งให้มึงอุ้ยจะมาด้วยทำไมเนี่ยถ้าไม่ช่วยกันเออมันช่วยไปแล้วดีกว่า มันโคตรแฟนตาซีเลย ว้าว
My guess, sixth century.
เชี่ย ต้องเข้ายากขนาดนั้นเลยเหรอ
Wait, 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 wait.
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ โอ้ล็อก
Hmm, no key, no problem.
หมายความว่าไงโนคีโนมึงมาจากไหนเนี่ย
Secret door.
ว้าว รู้ได้ไง ไหวเปล่า
It's stuck.
โอเคถ้าขอร้องก็ช่วยตั้งแต่แรกแล้ว ไปไปไปเข้าไปเกือบแล้วเกือบโดนจับได้แล้วอ๋อไอ้นี่ไง มีคนมา
Oh no.
ไอ้ห่ามีอะไรก็บอกดิใครมีใครอยู่ตรงนั้น อืมอืม ไม่มีครับ
Sure.
อ้าว
Bad first impression.
คุยรู้เรื่องได้ไงวะ โอ้ยเหี้ยเปิดก่อนเลยเหรอได้ ยกสองไม่ไอ้เหี้ยยกสองไม่สัตว์ไอ้เหี้ยรอบที่แล้วอ่ะมึงทำกูแสบมาก มึงโอ้ย เอ้ย หนีเลยเหี้ยที่บ้านกูอ่ะรอบนี้กูบุกกูบุกบ้านมึงกูบุกบ้านมึง โอ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกินมะนาวก่อนแก้ง่วงแก้ง่วงเอ้ย ไอ้อีจีน่าช่วยกูหน่อย เข้าใจยังความรู้สึกคนโดนบุกบ้านอ่ะ ฮะคุณเล่นเคาน์เตอร์เว้ย อืม อืมอืมต่อยไม่โดนดิกูเตี้ยอุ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 ้ยมันเล็งต่ำได้อ๋อ แม่ ท่าเยอะมึงอ่ะหืมหืมกูรัดแอนกันเลยมาท่าเยอะท่าเยอะไอ้สัตว์ฮะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ช่วยช่วยช่วยกูหน่อยช่วยช่วยช่วยกูหน่อย โอ้ย สวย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 เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเฮ้ยล้มแล้วเหรอล้มล้มแล้วเหรอ ผมคอมเมนต์ก่อนผมคอมเมนต์ก่อน เฮ้ยมึงอย่าจูบกูดิโอ้โหน่ากลัวน่ากลัว เอามาดิมาดิ กูถนัดขวานะเว้ยแต่กูจะต่อยซ้ายทำไมนะครับ ยังไงฮะ ไม่พอไม่สะใจหรอกไม่สะใจหรอก ว้า กูชนะมึงแล้ว <laughs> โอ้ยของกูไอ้เชนี่
Wakey, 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 it's time.
เฮียเขาเขาเพิ่งตื่น <laughs> เพิ่งตื่นมา ไหวไหม หลับสองรอบ
Too slow, Scramble.
What?
ล็อกด้วย
Was war das? Ist wahrscheinlich nur die miese italienische.
<laughs> ไปทำนะครับ สวย เอาเอาไปเอาไป เคลียร์เฮียนี่ก่อน
Wait a minute.
แป๊บแป๊บแป๊บ ชิบหายแล้วมาเอาเลยมา โอ้ยมันยิงไม่โดน <laughs> มันยิงไม่โดนได้ยังไงวะ <laughs> มันยืนดูอะไรวะนั่นอะ ปืนปืน
What?
ไอ้นี่มันจะเอาไปใช้ stealth ได้จริงเหรอวะ
Father Gallagher. Hi there.
โอ้สวัสดีครับ เฮ้ย เอา แล้วมีปืนไม่ใช้กัน เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว ได้เวลาแล้วเฮ้ยไปเดอร์แมน ไปขวาไปขวาโอ้ยไอ้เจ้าพวกนี้ดิเฮ้ยแรงหมดแล้วแรงหมดแล้วแรงหมดแล้วโอ้ย
You again?
เออกูอีกแล้วอะไรไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย โอ้ย โอ้ยเกือบตาย
Given Throughout history, mankind has built.
อธิบายสักกูเข้าใจเลย
I do have a pen, do you know that?
โอด
Antique.
แต่ว่าไป Game ที่ผมไม่ค่อยได้สำรวจเลยนะ ผมลืม
Come on, we don't have much time.
รู้แล้วแป๊บนึงเก็บของก่อนดิ เป็นโจรซะเปล่า ลงเลยไหม
Unweigerlich versagt haben. Dann bin ich vielleicht sogar die Zeit, wie es richtig geht.
ได้ ยิ้มเหี้ย มึงยิ้มเหี้ยอะไรอ่ะ